เก็บเกสรตัวผู้ค่ะ ต้นนี้ปีนี้ดอกใหญ่นะคะ แล้วก็เกสรก็เยอะด้วย โอ้ มันฟุ้งกระจาย ชุบ ไอมันออกทันทีเลยเนาะ ตัวนี้ล่ะ จะไม่เอาเหรอคะ ความชื้นสูงมาก แค่มาห่อตรงนี้ก็ ไอออกละ โอ้ เยอะเลยนะคะนี่ ที่เอาไปดูดออกวันนั้นนะ เยอะเลย ที่ผ่านมาดอกไม่ได้โตขนาดนี้ แสดงว่าต้นโตดอกก็จะโตไปด้วย เมื่อกี้ไปเผาอันนั้นก็ซักจึกเอาละก็คั่นยุบยุบ อืมยังไม่เห็นขึ้นมาใหม่ มีรังนกด้วย หนามนี่แหลมมากเลยนะคะนี่หนามอินทผลัมนี่ แทงแล้วก็คันยุบๆเลย ได้แล้วต้องเอาไปดูดแล้วก็ผึ่งไว้นะคะ เพราะว่าความชื้นเยอะมันเป็นราเร็วๆ อิ่มแล้วเหรอชมทุ่ง วันนี้กินข้าวผัด <laughs> กินข้าวผัดกับปิ้งไก่ ชึบ มันน่าจะออกใหม่อยู่หรือเปล่าคะเนี่ย ออกใหม่อยู่หั่นน่ะ หรือเปล่า ไม่ใช่เนาะ ได้เยอะเลยนะคะ เนี่ยต้นนี้ เป็นต้นของเราเอง ตัวนี้เป็นตัว ตัวเมีย ต้นนี้ไม่ต้องผสมนะคะ ก็ติดลูก อะไรคะ อ้าว ตัวนั้นก็ออกเหรอ อ๋อ อันนั้นคืออะไรคะ อัมเอสดาฮานเหรอ <laughs> มาดูนะคะ อัมเอสดาฮาน จะเป็นตัวผู้ โอ้ ลักษณะดอกก็แตกต่างกันอยู่เนาะ นี่ค่ะ อันนี้คือผอ.ทัศวงศ์ให้มา เพาะเมล็ด <laughs> แล้วเอาเมล็ดมากินใช่ไหม <laughs> ซื้อมา ให้ลุ้นใช่ไหม โอ้ อันนั้นเยอะเลยนะ เกสรน่ะ โอ้ ร่วงถึงนั้นเลย นี่บาฮีนะคะ อุ้ยหอมจัง หอมเกสร เราก็จะรอลุ้นตัวเมียกันนะคะ ตอนนี้เก็บดอกตัวผู้ไว้รอก่อน ต้นนี้เคยออกก่อนเพื่อน ลุ้นมาสองอาทิตย์ละ <laughs> ยังไม่ออกอยู่ นี่ตัวเมียนะคะ นี่คือบ้านต้นไม้ของเรา ไว้ชมสวนอินทผลัมค่ะ